กระแตเดินสายทำบุญมอบเงินให้วัดพระบาทน้ำพุ เรียกว่าเป็นศิลปินสาวสวย ที่ขยันทำงานเพื่อครอบครัวมากๆเลยค่ะสำหรับสาวกระแตอาร์สยาม ที่นอกจากงานร้องเพลงแล้ว สาวกระแตยังทำธุรกิจความสวยความงาม สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับตัวแทน และเจ้าของแบรนด์อย่างสาวกระแต จนทำให้ชีวิตของเจ้าตัวประสบความสำเร็จในอีกขั้น ล่าสุดสาวกระแตได้ออกมาโพสต์ภาพทำบุญเป็นจำนวนหนึ่งล้านบาทให้กับวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งสิ้น โดยสาวกระแตได้เผยว่าแฮชแท็กทัวร์บุญ สิบล้านกับกระแตอาร์สยาม จากปัจจัยส่วนตัวของแตเอง เริ่มหนึ่งล้านแรกวันนี้ที่วัดพระบาทน้ำพุ กับทัวร์บุญใหญ่รับปีใหม่ตามที่ลูกเคยลั่นวาจาไว้ เมื่อสิ่งที่ขอได้แล้วจะต้องเป็นผู้ให้ถึงจุดหนึ่ง ที่เราอยากให้และต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเงิน สิบล้านบาท บางคนบอกแต่ว่าเสียดายไม่เอาไปซื้อรถซื้อกระเป๋านาฬิกาหรูๆหรือทำอย่างอื่น หลายคนหลายความคิดหลายมุมมอง แต่สำหรับมุมของแต่ ในฐานะผู้ให้ที่ตั้งใจให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ โดยไม่คิดสิ่งใดตอบแทนมันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะ มันปลื้มปิติอย่างบอกเป็นคำพูดไม่ได้ แต่เคยตั้งปณิธานไว้แล้วว่า ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่แต่ขอไว้มันสำเร็จ แต่จะสร้างบุญกุศลแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อเป็นทานธารณะ และตอนนี้มันเกิดขึ้นจริง ตามที่แต่ขอ มีธุรกิจที่รัก มีชีวิตที่ดี มีพอที่จะแบ่งปันและช่วยผู้อื่น แต่จะทำให้มันมากที่สุดเท่าที่ทำได้ตามกำลังตามเหตุและผล ตามที่สัญญากับตัวเองและข้างบนไว้ แต่ยังมีอีกหลายที่ที่แต่จะไปมอบเงินบริจาคช่วยเหลือ และจะทยอยทำทุกเดือนตามที่ตั้งใจล้านต่อไป จะไปที่ไหนเดี๋ยวแต่จะมาแจ้งทุกท่านอีกนะคะ